สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนการใช้งานเครื่องปรับอากาศด้วยเสียงผ่าน Google Assistant และ Realme Home ครับ โดยผู้ใช้งานจะต้องมีอุปกรณ์ Realme Home ที่ถูกติดตั้งและ setup ในแอปพลิเคชันให้พร้อมใช้งานก่อนครับ ในการดาวน์โหลดจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอีก 2 แอปพลิเคชันครับ คือ Google Home และ Google Assistant ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้ทำการล็อกอินแอปพลิเคชันแรกคือ Google Home ครับ โดยใช้บัญชี Gmail ส่วนบุคคลได้เลยครับ เมื่อล็อกอินเสร็จสิ้น จะเข้าสู่หน้าหลักให้ทำการสร้างบ้าน ตั้งชื่อบ้านครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ใส่ที่อยู่ของบ้านครับ จากนั้นกดถัดไปจะกลับเข้าสู่หน้าหลักครับ ซึ่งหน้าหลักจะมีรายการโปรดและรายการอุปกรณ์ทั้งหมด จากนั้นให้ทำการกดเครื่องหมายบวก เลือกบ้านด้านล่าง เลือกบ้านที่เราได้สร้างไว้ และกดถัดไป ผมจะขอยกตัวอย่างแอร์หมายเลข 105 ที่บ้านของผมเป็นห้องทำงานครับ กดเข้าไปที่ตัวเครื่องครับ เลือกการตั้งค่าด้านบน และทำการตั้งชื่อและเลือกห้องครับ โดยห้องจะมีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการของเราครับ โดยผมจะขอตั้งชื่อห้องเป็นห้องทำงาน และเลือกห้องเป็นห้องทำงานเช่นเดียวกันครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดกากบาทออกมาครับ ก็จะเห็นว่าในรายการอุปกรณ์ทั้งหมดจะมีห้องทำงานของเราอยู่ด้านบนครับ จากนั้นเข้าแอปพลิเคชัน Google Assistant และทำการล็อกอิน Gmail เดิมกับ Google Home ครับ เมื่อล็อกอินเสร็จสิ้นก็จะสามารถใช้งานเครื่องปรับอากาศผ่านเสียงได้ทันทีครับ เปิดแอร์ห้องทำงาน
ได้เลย กำลังเปิดห้องทำงาน
ปรับอุณหภูมิแอร์ห้องทำงานไปที่ 20 องศา
ได้เลย กำลังตั้งค่าห้องทำงานเป็น 20 องศา
ปิดแอร์ห้องทำงาน
รับทราบ กำลังปิดห้องทำ
สำหรับวันนี้จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ